อันนี้มันเป็นบริการเสริมให้เข้าใจนิดนึงว่าทำไมถึงต้องเก็บตังค์คุณเอาไม้มือสองหยิบในกระเป๋าปุ๊บมาขอชั่งปุ๊บผมไม่ได้อะไรเงินไม่ได้เงินอะไรจากคุณแน่นอนฮะมันได้ใจถ้าคุณวัดฟรีแน่นอนคุณได้ใจแน่นอน สวัสดีครับผมอันนี้ก็จะเป็นเครื่อง Swing Weight Li-ning เครื่องแรกในประเทศไทยตัวนี้ทำอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวผมมาทำให้ดูเลยแล้วกันเนาะอันนี้ผมจะวัดค่า Swing Weight ไม้ก่อนนะแน่นอนนะเครื่องทั่วไปก็วัดได้นะ อ่ะอันนี้อยู่ที่แปดสิบหกก็ถือว่าสูงนะฮะต่อไปเป็นการวัดค่า balance ต่างๆปกติแล้วอ่ะเราจะใช้นิ้ววัดใช่ปะอันนี้ระวังเลย ปุ๊บ Balance หัวอยู่ที่สามร้อยหนึ่ง Head Side Weight ก็คือน้ำหนักหัวทั้งหมดนะครับอยู่ที่ประมาณสี่สิบเอ็ดกรัมก็คือน้ำหนักหัวทั้งหมดก็คือจะประมาณนี้ที่เหลือหนักแปดสิบหกกรัมใช่ไหมก็ที่เหลือก็จะลงที่ด้ามแทนเนาะอ่ะเดี๋ยวผมลองวัดอีกทีหนึ่งว่ามันจะได้เท่ากันไหม อ่ะเท่ากันคือความล้ำของตัวนี้ก็คือปกติเราจะใช้นิ้วใช่ไหมแล้วก็ค่อยๆวัดค่อยๆวัดใช่ปะก็เป็นค่าที่แบบดิจิตอลเลยนะค่า swing weight แปดสิบหกหนักแปดสิบหกกรัมโหตัวนี้ สี่ ยู นะเนี่ยหนักเยอะเหมือนกันนะใครได้ไม้นี้ไปเหมือน สาม ยู เลยนะทุกคน <laughs> คือข้อดีของการวัดคือไม้แบตอะครับมันผลิตจากโรงงานเป็นพันๆไม้อะเราไม่สามารถรู้หรอกได้ว่าตัวนี้หนักกี่กรัมค่า swing weight เท่าไหร่อย่างมันจะเขียนแค่ สี่ ยู ตัวนี้ก็เขียนว่า สี่ ยู เดี๋ยวทุกคนจำภาพนี้ไว้นะเดี๋ยวผม reset ปุ๊บอันนี้อีกไม้หนึ่งนะ Swing weight แปดสิบหกจุดห้า นะฮะ ปุ๊บ น้ำหนักหัวสามร้อยสามหัวหนัก สี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง พอเรารู้แล้วสองไม้นี้มันต่างกันใช่ไหมถ้าสมมุติว่าลูกค้ารู้สึกซื้อไม้เดียวกันแม่งตีไม่เข้ามือเครื่องเนี้ยมันช่วยได้เยอะฮะแต่ว่าถ้าเป็นไม้ใหม่จะเป็นการวัดค่าที่ดีสุดนะอ่ะแล้วไม้มือสองวัดได้ไหมวัดได้ฮะ X ฟอร์ ร้อยเดี๋ยวมาลองวัดดูพันด้ามแล้วก็มีเอ็นละตัวเนี้ยเป็นน้ำหนัก สี่ ยู นะผมว่าไม่เกินร้อยกรัมก็ดี ค่า swing weight แปดสิบเก้าเดี๋ยวเครื่องมาทำงานกัน น้ำหนักหัวสามร้อยสี่ total น้ำหนักอยู่ที่เก้าสิบกรัมเห็นไหมเก้าสิบกรัมอยู่ข้างบนแล้วก็มี head right ก็คือหนึ่งน้ำหนักหัวตรงนี้อยู่ที่สี่สิบสี่กรัมน้ำหนัก balance อยู่ที่สามร้อยสี่แล้วก็ค่า swing weight อยู่ที่ แปดสิบเก้าจุดห้า ซึ่งถามว่าอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานไหมผมถือว่าตัวนี้อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะสำหรับไม้บุกนะไม้มือสองก็วัดได้นะฮะอ่ะเดี๋ยวผมสรุปให้ฟังไม้สองตัวนี้น้ำหนักมันไม่เท่ากันอยู่แล้วต่อให้มันเขียนว่า สี่ ยู จี ห้า เหมือนกันนะต่อให้มาที่เดียวกันล็อตเดียวกันนะน้ำหนักไม่เท่ากันอยู่แล้วเครื่องนี้มันสามารถช่วยให้คุณวัดได้ว่าตีประมาณแปดสิบสี่กรัมบางไม้มันหลุดมาแปดสิบหก แปดสิบเจ็ดคุณก็ต้องทำใจนะเพราะไม้มันบวกลบสองบวกลบสามแต่ถ้าเรามีเครื่องเราสามารถเลือกได้เลือกได้ว่าเฮ้ยเราอยากได้น้ำหนักเท่าไหร่ feel ประมาณไหนนะเราอยากได้หัวหนักประมาณส สามร้อย หนักหัวประมาณ สี่สิบ กรัม เราก็เลือกได้นะ ถ้ามีหลายไม้เราก็เลือกได้ตามสบายนะ มันก็เป็นกิมมิคนึงนะ เลือกสเปคที่เราต้องการได้ มันจะทำให้เราตีได้ง่ายขึ้น ส่วน เอ็น พันด้ามันเป็นปัจจัยที่สามารถเปลี่ยนได้ตลอดนะ แต่ไม้เนี่ยเราซื้อแล้วอะเราเปลี่ยนไม่ได้ แต่ เอ็น grip ก็ยังแบบ adapt ได้ว่าเฮ้ยเราจะโมเป็นหัวหนักนิดนึง หัวเบานิดนึงเราสามารถทำได้ ผมไม่ได้มาฟรี ผมเสียเงินซื้อนะ ซึ่งผมจะคิดค่าบริการวัดไม้ละ ห้าสิบ บาท เฉพาะวัดไม้ของลูกค้านะ ห้าสิบ บาท ถ้าวัดไม้ในร้านเนี่ย ไม้ที่ผมมีในร้านเนี่ยคือวัดฟรี แต่ถ้าคุณเอาไม้อื่น ผมคิดค่าบริการไม้ละ ห้าสิบ บาทนะฮะ อันนี้มันเป็นบริการเสริมให้เข้าใจนิดนึงว่าทำไมถึงต้องเก็บตังค์ คุณเอาไม้มือสองหยิบในกระเป๋าปุ๊บมาขอช่างปุ๊บ ผมไม่ได้อะไรเงิน ไม่ได้เงินอะไรจากคุณแน่นอนฮะ มันได้ใจฮะ ถ้าคุณวัดฟรีแน่นอนคุณได้ใจแน่นอน ถามว่าเราได้จากคุณไหมไม่ได้ฮะ แล้วผมต้องมานั่งทำให้ที่ไม่ให้ลูกค้าทำเองเพราะว่าหนึ่งเลยเครื่องมันมีราคา ถ้าลูกค้าทำผิดเนี่ยมันอาจจะแบบสึกหรอหรือเสียหายได้นะ เราก็ต้องทำให้มันเป็นค่าบริการด้วย แล้วก็ค่าเครื่องด้วยนะ ก็ห้าสิบบาทถามว่าแพงไหมอันนี้ก็แล้วแต่คนนะ เพราะบางคนจ่ายค่าสีปมได้จ่ายค่าพิสเตสจ่ายค่าขึ้นพิสดารได้ทุกอย่าง ถ้าแค่นี้คุณมองว่ามันแพงก็ก็แล้วแต่คุณนะ แล้วก็ซื้อไม้ใหม่เนี่ยฟรีเฉพาะหนึ่งซื้อหน้าร้านฟรีฮะสองคนที่โอนจ่าย คนที่โอนจ่ายหมายถึงแบบคุณอยู่ต่างจังหวัดปุ๊บคุณโอนจ่าย เราจะถ่ายรหัสไม้แล้วก็ตัวเลขทั้งหมดนะว่ามันค่าประมาณนี้เราก็จะวัดแล้วเราก็ส่งให้นะทำไมถึงซื้อใน Shopee ซื้อใน Lazada หรือขอวัดก่อนไม่ได้ อันนี้ผมขอถามในมุมกลับกันนะ ถ้าสมมติผมเป็นลูกค้าไม่ดีอ่ะผมให้คุณวัดสิบไม้อ่ะเออแล้วคุณไม่เอาเพราะว่าเออยังไม่มีเลขที่ถูกใจยังไม่อยากได้อย่างเงี้ยถามว่าหนึ่งเลยมันเสียเวลาร้านค้าไหมเสียเวลาครับแล้วก็ใน Shopee ทำไมถึงไม่ได้ยกเลิกได้ตลอดฮะคุณซื้อปุ๊บให้ผมขึ้นเอ็นวัดให้ปุ๊บคุณยกเลิกคุณสามารถยกเลิกได้ตลอดมันเป็นระบบนี้ไปแล้ว ผมรู้สึกว่าการเสียครั้งหนึ่งห้าสิบบาท กับการซื้อไม้ห้าหกพันถามว่ามันคุ้มที่จะวัดไหมสำหรับผมผมคิดว่ามันคุ้มเพราะว่ามันเสียไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ผมไม่ได้กำไรจากตรงนี้หรอกครับผมต้องวัดประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ไม้จะได้แค่ทุนคืนนะมันไม่ได้กำไรเลยนะสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ ร้าน MamMoth นะก็จะมีก๊วนที่จัดเองนะฮะก็คือวันศุกร์ที่ทำหนึ่งทุ่มรามอินทราสามเอ็ดจะเริ่มต้นที่คอร์ดเจ็ด แปด เก้าก็เริ่มที่หนึ่งทุ่มถึงห้าทุ่มนะฮะถ้าใครอยากจะมาแจมก็รบกวนมาไวหน่อยนะรับทุกมือนะแต่ว่าจะขอให้รู้กติกานิดนึงนะสำหรับแบบ basic พื้นฐานแบบไปตีกวนทั่วไปไงให้รู้กติกาวิธีการยืนการเล่นอะไรเงี้ยไม่ต้องเก่งมากก็ได้ฮะแต่ว่าเอ้ยพอตีเป็นพอตีได้มาแจมที่ก๊วนของร้านได้เลยนะฮะขอบคุณมากครับสวัสดีครับขอบคุณมากฮะที่มาอุดหนุนผมแล้วก็ดูคลิปผมถ้าไม่มีทุกคนก็ไม่มีผมในวันนี้ขอบคุณครับช่องทางการติดต่อของเราจะมีหลักๆก็จะมี Facebook และแอดเบอร์โทรช่องทางการซื้อขายก็จะมีเพจ Facebook Lazada Shopee วิดีโอที่ลงก็จะมี YouTube Facebook แล้วก็ TikTok นะฮะก็ขอขอบคุณมากที่ทุกคนมาอุดหนุนฮะใครอยากจะสนับสนุนผมฮะช่วยซื้อของที่ร้านแต่ว่าเออถ้าใครไม่มีทุนทรัพย์สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ได้นะไม่ติดเลยฮะอะไรก็ได้ที่ทำให้ผมเป็นที่สนับสนุนนะฮะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนจริงๆฮะร้านเปิดเที่ยงปิดสามทุ่มเป็นไปได้รบกวนโทรมานิดนึงหรือว่าเฟซมาหรือไลน์มาก็ได้ทำให้ข้อความนั้นนะมันถึงเรานะสองทุ่มไปผมมองว่าเฮ้ยมันไม่มีเริ่มไม่มีลูกค้าแล้วผมก็จะออกไปทำธุระวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ